สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษของวันที่ 3 พฤษภาคม 2567 นะครับฮานอยพิเศษนี่ก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับวันละ4คลิป4รอบเลยนะครับครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะ สักครู่นะครับครับมาชมกันเลยครับชมกันเลยนะ เดี๋ยวจะให้เวลาจดนะครับ ฮานอยพิเศษนะวันที่ 3 พฤษภาคม 2567 นะครับฮานอยพิเศษ 7 8 9 เน้นที่ 7 กับ 8 รอง 9 นะถ้า 9 มาก็ 90 91 92 93 นะครับ 7 มาก็ 0 7 1 7 2 7 3 7 นะครับ 8 0 8 1 เอา 8 0 8 1 8 2 8 3 ถ้าเกิดตัวไหนพิมพ์ผิดก็คิดเอาเองเลยนะครับว่าต้องพิมพ์ผิดนะครับ ต้องพลาดพิมพ์ผิดนะ บางทีมันก็เช็คไม่ละเอียดเหมือนกันนะครับตามนี้นะครับเด่นนะครับ 7 กับ 8 นะครับ 7 กับ 8 นะครับ 7 กับ 8 9 เป็นตัวรองนะครับตามนี้นะครับ สายลูดสายวิ่งเน้นที่ 7 นะ กับ 8 นะ กับ 9 นะ แต่สายวินเนี่ยตรงนี้นะครับเอาเด่นนะครับเด่น 7 8 9 นะมาวินกันกับ 0 1 2 3 นะ วินก็คือจับคู่กันนั่นแหละตามนี้เลยนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับจดเอาเลยค่ะนี่ จบข่าวแล้วจบข่าวแล้ว ครับตามนี้เลยครับขอบพระคุณมากๆพบกันใหม่พรุ่งนี้ดูไม่ทันนะมือแตะวิดีโอพักไว้นะครับ วันนี้อินเทอร์เน็ต ไม่ใช่อินเทอร์เน็ตหรอกคือมัน เอาคลิปลงไม่ค่อยได้วันนี้ ไม่รู้ YouTube เขากำลังทำอะไรอยู่กำลังจะปรับปรุงระบบหรืออะไรอยู่ก็ไม่รู้ลงไม่ได้เลย อันนี้นะครับก็เลยลงช้ามาช้า พยายามอยู่ครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ